สวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรชี้ช่องทางรวยด้วย eBay ทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอในการที่จะสอนให้ทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมอบรมกับเราผ่านทางระบบออนไลน์นะครับเพื่อให้ในวันจริงเนี่ยสามารถเข้ามาได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ วิธีการที่จะเข้ามาร่วมอบรมออนไลน์กับเราเนี่ยนะครับก็แต่ละท่านจะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีอินเทอร์เน็ต high speed นะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าท่านดูคลิปวิดีโอของเราอันนี้เนี่ยนะครับในตอนนี้แสดงว่า ตรงทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตของท่านเนี่ย พร้อมอยู่แล้วนะครับทีนี้ในขั้นตอนถัดไปที่ท่านจะต้องดำเนินการก็คือการเข้ามาที่ห้องเรียนของเรานะครับมาดูครับมีวิธีการอย่างไรบ้างอันดับแรกก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่ท่านถนัดใช้งานขึ้นมาก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นเข้ามาที่เว็บนี้ครับห้องเรียนของเราจะอยู่ที่เว็บนี้ครับ www.joinwebinar.com นะท่านก็พิมพ์ URL นี้นะครับ ผมขออนุญาต copy มาเลยนะครับพิมพ์ URL joinwebinar.com อันนี้ใน address bar แล้วก็ enter มาเลยครับ หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะพาท่านเข้ามาที่หน้าจอนะครับเหมือนตอนนี้พามาจูงมือมาเลยนะครับเหมือนมาอยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับแต่จะเข้าไปเรียนห้องเรียนไหนอันนี้ต้องรู้รหัสห้องเรียนนิดหนึ่งนะครับซึ่งในวันจริงเนี่ยนะครับในวันอบรมจริงเนี่ยนะครับท่านจะได้ทราบรหัสห้องเรียนจริงแล้วจากที่เจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนแจ้งให้ท่านได้ทราบนะครับในตอนนี้ผมมีรหัสทดสอบให้ลองทดสอบดูก่อนนะครับเพราะว่า รหัสห้องเรียนจริงเนี่ยเราจะยังไม่เปิดนะครับจนกว่าจะถึงวันที่ 23 ที่เราจะเป็นการอบรมจริงนะครับเดี๋ยวให้แต่ละท่านใช้รหัสทดสอบอันนี้ก่อนนะครับรหัสทดสอบนี้ก็คือ 141403539 นะครับผมทวนนะครับ 141403539 นะครับนี่คือรหัสห้องเรียนทดสอบนะครับแล้วก็ใส่ email address ลงไปครับ เป็น email address ที่ท่านใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับหรือเป็น email address ที่ใช้ลงทะเบียนกับเราไว้ก็ได้นะครับหลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม continue ครับ พอคลิก continue นี่คือระบบจะเริ่มพาท่านเข้ามาที่ห้องเรียนแล้วครับตามรหัสห้องเรียนที่ท่านแจ้งไว้นะครับตรงนี้นะครับเป็นการขออนุญาตนะครับเนื่องจากโปรแกรมที่เราใช้สอนออนไลน์นี่นะครับก็คือโปรแกรมที่ชื่อ Go to Webinar นะครับเจ้าโปรแกรมนี้ต้องขออนุญาตผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านก่อนนะครับว่าขออนุญาตให้โปรแกรมนี้สามารถทำงานสื่อสารกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่าน นะครับไม่อย่างนั้นแล้วนะครับถ้าท่านไม่อนุญาตอันนี้เราก็จะสอนกันไม่ได้นะครับจะมองไม่เห็นหน้าจอของอาจารย์อันนี้นะครับให้คลิกที่ปุ่ม run นะครับแล้วหลังจากนั้นก็รอครับเดี๋ยวเจ้าโปรแกรมก็จะทำการตั้งค่าทำการล็อกอินต่างๆนะครับถ้าเราเห็นว่าดาวน์โหลด complete ตรงนี้นะครับแสดงว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือคำว่ายินดีต้อนรับเนี่ยนะครับอันนี้เป็นหน้าจอของทางอาจารย์แล้วนะครับถ้าท่านลองกลับไปทดสอบเล่นตามคลิปวิดีโออันนี้นะครับและสุดท้ายเข้ามาที่หน้าจอยินดีต้อนรับนี้ได้นะครับแสดงว่าท่านสามารถเข้ามาในห้องเรียนของเราได้แล้วพร้อมที่จะเรียนแล้วในวันจริงนะครับก็วันจริงก็คือวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าลืมรหัสห้องเรียนจริงนะครับท่านก็โทรมาสอบถามเราได้ตามหมายเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ 02 539 5512 แล้วก็ 02 932 5257 นะครับหรือจะทาง Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็วันที่ 13 นะครับวันที่ 23 นี้นะครับวันเสาร์ที่ 23 เจอกันนะครับแล้วก็จะได้ร่วมอบรมออนไลน์ไปด้วยกันนะครับท่านจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะครับสามารถได้เรียนรู้นะครับชี้ช่องทางรวยไปกับ eBay พร้อมๆกันไปเลยนะครับขอบคุณมากครับ